ตอนที่เก้า ตามหา วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มันช่างยาวนานสำหรับฉันมาก แต่มันคงจะเป็นวันที่ดีของใครบางคนที่ตอนนี้ทำหน้ายิ้มระรื่นใส่ กับอาการเบิกตากว้างอย่างตกใจของฉันเสียเต็มประดา หลังจากที่สงสัยมานานว่าแดเนียลจะทำยังไงเพื่อที่จะหยุดความกระหายเลือดของฉันได้ ตอนนี้ถึงได้รู้ซึ้งเสียทีกับคนที่ขี้เล่นและใจดีอยู่เป็นนิจอย่างแดเนียล โรคอน บางทีฉันอาจจะอดใจไม่อยู่แล้วกระโดดกัดที่คอเขาก็เป็นได้
เป็นอะไรไป ไม่อิ่มหรือไง
แดเนียลถามคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทีที่สบายจนออกจะละหลวม และอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าคนที่นั่งตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ ถ้าหากว่าเจ้าหล่อนไม่สบตาเขาด้วยสายตาที่เย็นชาแบบนั้น เปล่าแค่สงสัยว่านายได้เจ้าตัวนี้มายังไงก็เท่านั้นแหละ พร้อมกับยกสิ่งที่เคยมีชีวิตตัวน้อยทั้งสองตัวชูมาตรงหน้าของแดเนียลด้วยสายตาที่อยากรู้ แดเนียลยักไหล่อย่างไม่สนใจเท่าไหร่ ราวกับว่าสิ่งที่เขามาให้เธอนั้นมันแค่จิ๊บจ๊อย บวกกับสายตาและท่าทางขี้เล่นแบบนั้น แล้วก็อยากจะทำให้เธอกระโดดกัดเขาเสียจริง ไมร่าจ้องหน้าแดเนียลด้วยสายตาที่เอาเรื่อง และมีท่าทีว่าจะกระโดดมากัดคอเสียอย่างนั้น จึงทำให้แดเนียลถอนหายใจกับคนที่จริงจังกับชีวิตเสียเหลือเกินอย่างอดไม่ได้ ก่อนที่จะตอบคำถามของไมร่า
เธอถามว่าฉันได้มายังไงใช่ไหม
เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าและส่งสายตาที่อยากรู้มาทางเขาอย่างออดอ้อน โดยที่ไม่รู้ตัวว่าได้แสดงอาการอะไรออกมา ส่งผลให้แดเนียลอดเผลอยิ้มกับท่าทีของคนตรงหน้าไม่ได้ ส่วนไมร่าเมื่อรู้ว่าตัวเองทำกิริยาเช่นไรต่อหน้าเขาก็รีบส่งสายตาดุมาให้เขาอย่างทันท่วงที จนแดเนียลต้องรีบหุบยิ้ม พร้อมกับเล่าต่อว่า
ก็ตอนที่เธอหลับ บังเอิญว่าฉันตื่นไวกว่าเธอ แล้วก็บังเอิญว่าฉันยังไม่อยากจะเป็นอาหารของเธอยามเมื่อเธอตื่น ก็เลยต้องรีบลุกออกไป แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาให้เธอยังไงล่ะ
แดเนียลตอบพร้อมกับยักคิ้วให้ไมร่าเสียซะอย่างนั้น จนหญิงสาวต้องรีบเก็บอาการที่กำลังจะยิ้มให้กับท่าทีกวนโอ๊ยของชายหนุ่ม แล้วกลับมาทำใบหน้าที่ราบเรียบไร้อารมณ์ตามเคย แล้วนายไปทำอะไรที่นั่นในตอนนั้น หรือว่านายสายตาของไมร่าจ้องมองแดเนียลเหมือนจะกินเลือดเขา แดเนียลจึงพูดออกตัวมาก่อนว่า
เธอคงไม่คิดนะว่าฉันจะเป็นพวกของพวกนั้น ถึงฉันจะเคยทำงานที่นั่นมาก่อนก็เถอะ
ทำไม ไมร่าถามแดเนียลด้วยความอยากรู้
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เพียงแต่ว่าตอนนี้ฉันเลิกทำอาชีพนี้ไปแล้วนะสิ
ก็แล้วทำไมล่ะ หญิงสาวตื้อถามต่ออย่างไม่ยอมแพ้
เฮ้อ
ใบหน้าของไมร่าเริ่มแสดงถึงอารมณ์ที่เริ่มคุกรุ่น เมื่อได้คำตอบแบบกำกวมนั้น จนแดเนียลต้องแกล้งถอนหายใจออกมาเสียงดัง แต่ก็ต้องหยุดคิดที่จะแกล้งไมร่าต่อทันที เมื่อเห็นใบหน้าที่เอาจริงของเธอ
งั้นฉันจะเล่าให้เธอฟังแล้วกัน แต่เป็นส่วนของฉันเท่านั้นนะ
ไมร่าพยักหน้ารับคำอย่างว่าง่าย ก่อนจะตั้งใจฟังเรื่องที่แดเนียลกำลังจะเล่าให้เธอฟังอย่างตั้งใจ
มันก็มีเท่านี้แหละ ในส่วนของฉัน คราวนี้เธอต้องเล่าให้ฟังบ้างแล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
แดเนียลถามไมร่าด้วยอาการเอางานที่สุดเท่าที่ไมร่าเคยเห็นมา และเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นโดยไม่ตกพร่องแม้แต่น้อย เมื่อฟังเรื่องทุกอย่างจากปากของไมร่า และยิ่งเมื่อรู้ว่าเธอได้สูญเสียอะไรไป แดเนียลก็ได้แต่อยากกัดลิ้นตัวเองให้ขาดเสียตั้งแต่ตอนนั้น โทษฐานที่มันถามไม่ดูกาลเทศะเสียเลย ยิ่งเห็นร่างบางตรงหน้าเริ่มมีน้ำตาคลอขึ้นมาแล้ว แดเนียลยิ่งทำอะไรไม่ถูกเข้าไปใหญ่
ฉันเสียใจ
แดเนียลพูดได้แค่นี้จริงๆ เพราะด้วยความที่เป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่จึงไม่รู้ว่าความผูกพันของครอบครัวนั้นเป็นอย่างไร ประกอบกับเห็นหญิงสาวร่ำไห้ออกมาอย่างไม่อาย เขาจึงพูดออกมาได้แค่นี้ ไม่เป็นไร หลังจากที่ไมร่าพยายามทำใจอยู่สักพักหนึ่ง เธอก็หยุดร้องและเพิ่งสังเกตเห็นว่าคนตรงหน้าเธอนั้นมีอาการกระวนกระวายอย่างชัดเจน เมื่อเห็นเธอปล่อยโฮเช่นนี้ ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ เธอจึงย้ำกับเขาอีกครั้งเพื่อให้แดเนียลสบายใจ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วสำหรับเราผู้ซึ่งอยู่มานานเหลือเกิน ไมร่าเอ่ยขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นแดเนียลเงียบไปโดยไม่ยอมเอ่ยคำพูดอะไรออกมาอีก นอกจากสายตาเท่านั้นที่มองมายังเธอแทนคำปลอบโยน
แล้วเธอจะทำอะไรต่อไปล่ะ แก้แค้นหรือว่าจะหนีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
แดเนียลเริ่มถามไมร่าอีกครั้งเมื่อเริ่มหาเสียงของตัวเองเจอ ไมร่าสบตากับแดเนียลจนเขาต้องหลบสายตาเมื่อเห็นสายตาที่น่ากลัวนั่นของเธอ แน่นอนฉันต้องฆ่าเจ้าฟารีดให้ได้ แม้จะต้องเสียเวลาเป็นร้อยร้อยปีฉันก็ยอม พร้อมกับมือแน่น จนแดเนียลต้องกุมมือที่เย็นปานน้ำแข็งนั้น พร้อมกับคำพูดของเขาที่ทำให้ไมร่าต้องแยกเขี้ยวออกมาอย่างหัวเสียเมื่อฟังจบ
ร้อยปีเชียวเหรอ งั้นฉันคงตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดอีกเป็นร้อยร้อยปีแน่นอน
พร้อมกับยิ้มแป้นให้กับอาการแยกเขี้ยวนั้นใส่เขา ก่อนที่ไมร่าจะส่ายหน้าอย่างระอาใจ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า นั่นมันก็เรื่องของนาย เอาล่ะ ฉันก็คงต้องแยกกับนายตรงนี้ เพื่อความปลอดภัยของนาย ว่าแล้วเธอก็เตรียมจะลุกขึ้น แต่คนที่เขยิบมานั่งข้างเธอตอนไหนไม่รู้กลับออกแรงดึงเธอเอาไว้ จนเธอต้องหันกลับมามองเขาด้วยความแปลกใจ
จะไปได้ยังไง ไหนจะฟารีด แล้วไหนจะนักล่าแวมไพร์อีก อย่างเธอต้องมีผู้ช่วยอย่างฉันนี่
ว่าแล้วผู้ช่วยที่เสนอตัวเองก็ค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนตามเธอ ก่อนจะพูดสำทับให้ไมร่าได้ยินอีกครั้งหนึ่งว่า
เราจะไปด้วยกัน
ว่าแล้วก็ออกเดินนำไมร่ามือที่ยังคงจับอยู่นั้น มันทำหน้าที่จูงเธอเพื่อให้เธอเดินตามเขาไปด้วย ไมร่าตกตะลึงกับคำพูดนั้นของแดเนียล กับการกระทำของเขาที่จับมือของเธอไม่ปล่อยอย่างนี้ ทำให้เธอเผลอถอนหายใจออกมา พร้อมกับส่ายหน้าใส่เขาอย่างระอา แล้วเดินตามแดเนียลไปอย่างเงียบๆ ท่ามกลางคืนเดือนมืด โดยหารู้ไม่ว่าณเวลานี้ คฤหาสน์ของเธอกำลังถูกตรวจตราอย่างละเอียดของชายที่แดเนียลเรียกว่าหัวหน้าและฟารีด
เจอเธอไหม
ฟารีดเอ่ยถามคนผู้เป็นหัวหน้านักล่าแวมไพร์อย่างกระวนกระวาย หลังจากที่พวกเขาใช้เวลาค้นหาจนรุ่งสาง และเข้าค้นคฤหาสน์หลังนี้อีกครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว หัวหน้านักล่าแวมไพร์ส่ายหน้าให้เขาเป็นคำตอบ ก่อนจะพูดว่า
พวกเราหาทุกซอกทุกมุมของคฤหาสน์หลังนี้แล้ว แต่กลับไม่เจอแม้แต่เงาของไมร่า เดอลุกเลย
นั่นสิ ทำไมถึงหาไม่เจอ หรือว่าเธอมีคนมาช่วย
เสียงที่แทรกเข้ามาระหว่างการสนทนาได้แสดงความคิดเห็นถึงความเป็นไปได้ขึ้นมาทันที เพราะเมื่อผู้พูดพูดประโยชน์นี้ขึ้นมาทั้งฟาริสแล้วก็หัวหน้านักล่าแวมไพร์นั้น ต่างก็เบิกตากว้างพร้อมกับความคิดในหัวที่ดังตรงกันว่าแล้วใครกันที่มาช่วยไมร่า แต่ก็ต้องหยุดความคิดนั้นทันที เมื่อฟาริสส่ายหัวถึงความเป็นไปได้ที่ไมร่านั้นจะมีผู้ช่วยนั้นน้อยมากจนแทบไม่มีเลยก็ว่าได้
ไม่หรอก อย่างไมร่าชอบเก็บตัวจะตาย เธอคงไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวหรอกมั้ง
ฟารีดพูดโพล่งออกมา เพราะจากการที่เขาให้แวมไพร์ตนอื่นมาเฝ้าสังเกตการไมร่านั้น เธอเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก็บตัว จะออกจากที่โล่งก็ต่อเมื่อถูกบังคับ อย่างเช่นงานเลี้ยงวันเกิดในคืนก่อนนี้ ที่จัดขึ้นฉลองวันเกิดของเธอ พร้อมๆกับฉลองที่เธอกลับมาอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ หลังจากที่ไปปลีกวิเวกอยู่ที่อื่นมาเสียนานสายตาของนักล่าแวมไพร์มองฟารีดอย่างสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าไมร่าไม่มีคนช่วย แต่ก็ไม่ได้ถามออกไป เพราะตัวเขาก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับคนตรงหน้ามากนัก นอกจากต้องให้ความร่วมมือเพียงอย่างเดียว
แล้วจะทำยังไงต่อ
หัวหน้านักล่าแวมไพร์เอ่ยถามฟารีดออกมาในที่สุด หลังจากสังเกตอาการนิ่งเงียบของเขามานานจนผิดสังเกต ฟารีดสบตากับหัวหน้านักล่าแวมไพร์เพียงครู่เดียวก่อนจะพูดออกมาด้วยรอยยิ้มที่เรียกเสียงกลืนน้ำลายของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ไม่เว้นแม้แต่คนตรงหน้า
งั้นคงต้องขอรบกวนท่านหัวหน้านักล่าแวมไพร์อีกที ให้ช่วยสั่งการลูกน้องของท่านในการค้นหาไมร่า เดอลุก พร้อมทั้งจับเป็นเธอมาให้กับฉันให้จงได้ ส่วนงบประมาณเท่าไหร่นั้นฉันจะจ่ายให้ไม่อั้น แต่ถ้าใครพลั้งมือฆ่าเธอตายขึ้นมา คงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เหล่านักล่าแวมไพร์ต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่ลำบากใจ ไม่เว้นแม้แต่หัวหน้าของพวกเขา ฟาริดเดินเข้ามาตบบ่าของหัวหน้านักล่าแวมไพร์ ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เบาลงราวกับจะจงใจให้แค่หัวหน้านักล่าแวมไพร์ได้ยินแต่เพียงผู้เดียวว่า
ยังไงก็ช่วยช่วยกันหน่อย ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ เดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงแล้วกัน อ้อ แล้วก็ขอเตือนอย่าคิดถอนตัวเป็นอันเด็ดขาด ไม่งั้นฉันจะทำให้เหล่าลูกน้องและตัวของนายเป็นแบบเดียวกับฉัน เมื่อถึงตอนนั้นนายคงจะต้องขอบใจฉันน่าดู
ว่าแล้วฟาริดก็เดินออกไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งแต่หัวหน้านักล่าแวมไพร์เท่านั้นที่ยืนเหม่ออย่างใจลอย กับอาการของลูกน้องที่มองมาทางหัวหน้าของพวกเขาอย่างไม่เข้าใจ